ข้าวก็มีราดข้าวก็มีนะครับผม
100 เนาะ
อ๋อ100นะครับผม
แล้วก็เอาไข่6 ฟองค่ะ
6 ฟองครับพี่เนาะ
ไข่ 6 ฟองนะครับเป็น 140
ผมแยกน้ำให้เลยนะครับ
กล่องอะไรครับ
60กล่องละ 60
160 ครับ
ทั้งหมด120เลยพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สั่งข้าวราคาได้เลยนะครับ
มีถุงไหม อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น ไข่นี่ให้แยกต่างหากเลยไหมครับ
แยกอาหาร
แยกต่างหาก สวัสดีครับแวะได้นะครับ
รอสักครู่ครับพี่
ของคุณลุงรับแบบไหนเดี๋ยวครับ เอาเป็นกับข้าวใช่ไหมครับ70 100ครับผม
70
เอา70นะครับครับผม880เนาะ สวัสดีครับพี่ว่าสวยกินข้าวยังพี่ครับแวะได้นะครับ
5 6 7 8ประมาณ880 บาทนะครับรับดูก่อนนะครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณ 140 บาทครับ
แวะเลยพี่แวะได้นะครับ วันนี้เอาแบบไหนดีครับผม เอาเป็นราดข้าวกับข้าวดีครับถามลูกค้าหน่อยนะ
เยอะแบบไหนดีครับสั่งได้เลยนะครับ
อย่าเดินหนีพ่อค้าก็พอครับพี่
กับข้าวราคาสั่งได้เลยนะครับมีหลายราคานะพี่
ผมแยกน้ำให้เลยนะครับ
ได้อยากได้แบบไหนครับ
ราดข้าวเนื้ออย่างเดียวหนังอย่างเดียวก็ได้นะครับกับข้าว
ได้นะครับ
เอาธรรมดาพิเศษครับ
เอาราคาธรรมดาพิเศษครับ แบบข้างหน้านี้ธรรมดาหมดเลยครับพี่เลือกได้เลยนะครับ ธรรมดาครับเนื้อหนังครับผม
แถมเอ็นแก้วให้นะครับ
ไม่อยากได้ไข่
ไปเปื่อยเลยครับผม
ได้ครับผมทำให้ใหม่ได้เลย
อย่าช้าไม่นอน ได้ครับผม
หรือแต่กับข้าวก็ได้ครับเอา60 80 100ครับ 80นะครับสักครู่นะครับ แล้วก็80 บาท
เดี๋ยวครับ สวัสดีครับผม
เรื่องของด้านหน้าแล้วเหรอ
กันนะ70 บาท รับอะไรดีพี่แวะได้นะครับผม
70 บาทได้แล้วครับ
รวดเร็วทันใจครับผมไม่ต้องรอนานเลยครับ
นี่ครับ ครับ
ได้ครับผม แวะได้เลยนะพี่ร้านข้าวข้าวมีนะครับ
ขายเลย
ขายของดี
ขายของดี
ร้านดูก่อนก็มาเลยร้านนี้เลย
วันนี้อร่อยมากด้วยครับ
มาแล้วร้านอร่อยแล้วเนี่ยนะมานี่มานี่ขายเยอะ อยากกิน
ต้องลองครับไม่ลองไม่รู้จริงๆครับผม
ผมแถมเอ็นแก้วใส่ในนี้ไปให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ หม้อใหญ่ขนาดนี้ก็มีขายเลย
อ๋อไปสั่งทำพิเศษเอาครับ
ผมว่าผมไม่เคยเห็นนะใหญ่ดีนะ
กับข้าวราคาสั่งได้นะครับพี่
แล้วแก๊สที่หัวข้างล่าง
หัวเดียวครับใช้สองหัวไหมครับได้ครับเคยใช้แล้วระเบิดออกมาเลยครับมันร้อนมากข้างในครับ รับได้ดีครับผม
ไม่ส่งด้านหลัง
ด้านหน้า ด้านหลังไหน
ขอบคุณครับ
รับได้ดีพี่วันนี้
สั่งได้เลยพี่
ประจำ
พิเศษหรือธรรมดา พิเศษขาหมูพิเศษกล่องนึง
ได้พี่เนื้อหนังเลยเนาะ
เนื้อหนัง
เนื้อหนังพิเศษของพี่ค่ะประจำด้วย
จักบาท
600เหมือนเดิมเนี่ย
600
สวัสดีครับ
ราคาเท่าเดิม
ได้พี่ให้เยอะกว่าเดิมด้วยพี่เดี๋ยวนะ
ค่อยเดินออกมาเลย
ครับ
ภารกิจไหนเนี่ย นะโอนแล้ว
ขอบคุณครับผม
มันไปหุบร่มให้ตามไอ้ นั่นน่ะ ร่มของกะเพราโอลี่ มันไปหล่นลงกระทะ พาลูกไปพูด ลาดขาลูกไปพูด สารหลานเมื่อกี้มาลองตามมัน
สวัสดีพี่
ไปแล้วสิแม่ลวกแล้วก็ร้อนกำลังพองด้วยนะกำลังแบบเราทอดเก็บ
กับข้าวราคาสั่งได้เลยนะพี่เดินเข้ามาสั่งกันได้เลยนะครับผม
ไอ้
60 บาทได้นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ก่อนแล้วทำไมน้องมันหนาเสีย น้องมัน
วันนี้รับขาหมูได้ไหมครับสวัสดีครับผม
อร่อยนะครับ
รับอะไรดีพี่ร้านข้าวกับข้าวได้นะครับ
ไม่ได้ดูร่มแต่มันหมาจริงๆเลย
รับอะไรดีครับผมแวะได้นะครับ
โดนมันเลย
กินข้าวกันมาหรือยังครับพี่ พี่สุดหล่อมีได้กับข้าวหรือยังครับ
มันร้อนๆแม่เลย มันในคนเป็นหอบอะไร มันมาเล่นไปเที่ยวทะเลมันก็กระโดดลงมาค่ะฮะ เรียกกระโดดอะไรอ่ะ
เอาละครับสั่งได้เลยนะครับพี่
รับอะไรดีครับแวะได้นะครับ
สั่งได้นะครับพี่คนสวยครับข้าวมาหรือยังครับพี่ กินได้กับข้าวมาหรือยังครับ พี่ไปเปิดอะไรนะพี่นะ พี่กินข้าวกัน
รับอะไรดีครับทานข้าวมายังครับผมแวะได้นะครับพี่
สวยร้อนๆเลยนะครับ พี่สุดหล่อพี่คนสวยพี่ได้กับข้าวกันมาหรือยังครับ
แล้วแบบไหนดีพี่วันนี้ยก
ขาหมูน่องเลย
น้องหนึ่งเอาสิบ
ไหนดู500อันไหนอ่ะ
เอา500เลยเนาะพี่เนาะ แป๊บนึงนะ
อันนี้ก็ได้อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้400เองพี่
เล็กเนาะอ่ะดู500ก็ได้
ใช่ เบอร์500วันนี้ยังมีว่ะ อันนั้นเล็กปะแป๊บนึงนะครับ
ทานข้าวกันมาหรือยังครับพี่เดี๋ยวเขามาสั่งกันได้นะครับ
เบอร์นี้ไม่มีเลยพี่วันนี้
เอาสี่สี่ห้า 400 ก็ได้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรขับไปเลยพี่ อ๋อจะคิดเหรอ
450 ก็ได้
นะครับผม
ทำเลยนะพี่
ไม่หั่นนะคะ
ของอร่อยเยอะนะ
เอาไปแบบนี้เลยนะ
เอาไปไหว้ที่จะไปไหว้อ่ะ
โอเคพี่
มีสวยๆไหมอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้450 บาทพอ
มี400แบบ450แบบนี้แหละไหมแต่ว่าเป็นตัวหน่อยอ่ะ
เอาได้พี่
อ๋อ
ที่จะเอาไปไหว้อ่ะ เราตั้งขาหมูให้งามๆหน่อยอ่ะ
อันนี้ใช่ไหม โอเคอันนี้นะ
กับข้าวราดข้าวสั่งได้นะพี่
เอาเล็กกว่ากันไหมอ่ะ หรือว่าเท่ากันอันนี้ล่ะ เก่งว่าเล็กมา
อันนี้ก็400อ่ะพี่
เอา400ก็ได้
ร้อน
ไม่ต้องเอาออกนะ
โอเคพี่เอาถุงมา
แล้วก็ไข่อีก
กี่ฟองเนี่ยพี่สี่เนาะ
4 ฟอง ทำเป็น2ชุดเหมือนเดิมนะคะ
ได้ครับผม
เป็นเท่าไหร่คะ
สี่ ไข่กี่ฟองนะพี่อ่ะ
เอา20 บาทพอได้ไหม
หกฟอง
สามพี่อ่ะไข่20 บาทใช่ป่ะ
ค่ะ ไข่20 ฟองได้เท่าไหร่3ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เป็น420เนาะ
ครับผม
เอาน้ำ2ชุดนะคะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวพี่กลับมาเอา
คณะเอาด้วยเนาะพี่เนาะ
จ้ะทำเป็น2ชุดเลย
420 จ่ายแล้วนะพี่ชาย
ครับ ครับ
พี่หลอกผมใส่ช้อนเลยนะ
ไม่ อย่าไปยุ่งกับสิ่งนั้น
เนี่ยใส่ช้อนแบบนี้ได้ใช่ไหมพี่
ได้ต้องทำแบบนั้นแหละ นี่ก็ใส่ไข่ ผักกาดดองใส่กี่ชุดอ่ะ
สามชุด
สี่เลย แล้วก็น้ำแยกออกนะ
ได้
สวัสดีครับผมแวะได้นะครับ
กับข้าวราคาสั่งได้เลยนะครับผม
พี่กินข้าวยังพี่ พี่ครับพี่แวะได้นะครับ พี่ไม่อยู่ข้าวกันนะพี่พี่สุดรอพี่
พี่คนสวยครับพี่กินข้าวมาหรือยังครับพี่ มาสองชุดนะพี่นะ จ่ายแล้วจะ420พี่คนสวยครับพี่ไม่กินข้าวหรอครับ
เรียนมาเหนื่อยไหมครับผมเป็นห่วงนะครับ พี่กินข้าวมายังครับหอมเลยนะพี่หอมแมสทะลุเลยนะพี่
ได้กับข้าวกันหรือยังครับพี่